สวัสดีครับ มาร์คจากช่อง Mark no Nihon Tabi นะครับ แล้ววันนี้เราจะเดินทางไปที่จังหวัดฟุกุโอกะประเทศญี่ปุ่นกัน โดยวันนี้เราจะเดินทางด้วยสายการบิน thai airways เที่ยวบินที่ TG หกสี่แปด นะครับสำหรับ TG หกสี่แปด นี้จะออกจากที่กรุงเทพสุวรรณภูมิเวลาเที่ยงคืน ห้าสิบ แล้วก็จะไปถึงกันที่ฟุกุโอกะเวลา แปดโมงเช้าหลังจากที่เราเช็คอินแล้วก็เข้า gate มากันแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆพกบัตรเครดิต เค-Bank แล้วก็นั่งด้วยสายการบินการบินไทยนะครับ เพื่อนๆสามารถนั่ง Miracle Lounge ได้ฟรี สอง ครั้งต่อปีนี้เป็นสิ่งที่ทำให้ผมชอบนั่งการบินไทยมาก เพราะว่าบัตรเครดิตใบนี้นะครับ มีเงื่อนไขในการสมัครน้อยมากแค่เงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปก็ขึ้นได้แล้ว ก็มาใช้นั่งเล้าระหว่างรอขึ้นเครื่องที่ Miracle Lounge ผมมองว่าคุ้มมาก ถ้าเพื่อนๆนี่นั่งการบินไทยบ่อยผมแนะนำว่าเพื่อนๆมีติดไว้เลยนะ อันนี้ผมไม่ได้สปอนเซอร์นะ แต่ว่าผมใช้เองกับมือเลยเมื่อทานจนอิ่มเราก็ไปขึ้นเครื่องกันครับสำหรับเที่ยวบิน TG หกสี่แปด นี้นะครับ ใช้เครื่องบินแบบ Airbus เอ สามสามศูนย์ สามร้อย จัดที่นั่งแบบ สองสี่สอง นะครับ เครื่องค่อนข้างใหม่นะครับ นั่งนั่งสบายจอก็ใหม่อยู่นะครับ ก็หลังจากขึ้นมาก็จะเสิร์ฟขนมปัง หนึ่ง ชิ้นพร้อมน้ำ หนึ่ง ขวดนะครับ เสร็จแล้วเราก็ไปนอนกันฮะสำหรับอาหารเช้านะครับ อันนี้เลือกทานเป็นข้าวหน้าหมูนะครับ ก็จะมาพร้อมโยเกิร์ตขนมปังนะครับ รสชาติก็พอใช้ได้ครับ เมื่อทานเสร็จแล้วก็ไปล้างหน้าแปรงฟันนะครับ สำหรับในห้องน้ำนี้ก็เขาจะเตรียมตัวของแปรงสีฟันแล้วก็ยาสีฟันไว้ให้เราด้วยนะครับ แต่ว่าไม่ได้มีครบตามจำนวนคนนะครับ ผมไม่แน่ใจนะครับว่าถ้ามันหมดแล้วจะสามารถขอลูกเรือเพิ่มได้ไหม ก็ถ้าเกิดว่าใครเข้ามาแล้วไม่เห็นมีแปรงสีฟันยาสีฟันอยู่แล้วก็ลองถามลูกเรือดูนะครับ ว่าสามารถขอเพิ่มได้หรือเปล่าเมื่อมาถึงที่ฟุกุโอกะกันแล้วนะครับ วันนี้เราจะพาเข้าเมืองไปที่สถานี hakata โดยการนั่งรถไฟนะครับ ว่าเพื่อนๆมาที่ฟุกุโอกะเนี่ย แล้วเพื่อนๆจะเข้าเมืองด้วยรถไฟเนี่ย มันสามารถเดินทางยังไงได้บ้างนะครับ ก็หลังจากที่เพื่อนๆผ่านตมและก็รับกระเป๋าออกมาแล้วนะครับ เพื่อนๆเห็นป้าย shuttle bus ตัวใหญ่มาก ให้เพื่อนๆไปทางนั้นแหละ แล้วก็เดินเลี้ยวขวาไปทางประตู หก กับ เจ็ด นั่นเองครับเราจำเป็นที่จะต้องนั่งรถบัสจากอาคารผู้โดยสารระหว่างประเทศไปที่อาคารบินในประเทศก่อนนะครับ เนื่องจากว่าสถานีรถไฟอยู่ติดกับอาคารผู้โดยสารภายในประเทศนะครับ สำหรับรถ shuttle bus ระหว่างอาคารผู้โดยสารระหว่างประเทศแล้วก็ภายในประเทศอันนี้นั่งฟรีนะครับ ออกทุกประมาณ สิบ นาทีก็เพื่อนๆก็เดินตามผมมาแล้วก็ขึ้นรถบัสไปที่อาคารผู้โดยสารภายในประเทศได้เลย เมื่อลงจากรถบัสที่อาคารผู้โดยสารภายในประเทศนะครับ จะเห็นทางลงรถไฟฟ้าใต้ดิน แล้วก็เดินลงไปเลยนะครับ มีบันไดเลื่อนนะครับ เพื่อนๆไม่ต้องกลัวก็ลงไปได้เลย เมื่อลงไปนะครับ ก็จะอยู่หน้าสถานีรถไฟใต้ดินแล้ว อันนี้ก็จะเป็นต้นสายนะ จากนั้นเพื่อนๆก็นั่งรถไฟไปลงที่ hakata หรือเทนจินได้เลยสำหรับรถไฟใต้ดินของที่ฟุกุโอกะนี้นะครับ สามารถจ่ายได้ด้วยทั้ง ไอ ซี card รวมถึงบัตรเครดิตก็สามารถใช้จ่ายได้นะครับ ใครที่มาถึงแล้วยังไม่ได้เติมเงินใน ไอ ซี card ก็สามารถใช้บัตรเครดิตแตะเข้าออกได้เลยครับ และนี่ก็คือวิธีการเข้าเมือง hakata จากสนามบินฟุกุโอกะโดยรถไฟนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ